พูดถึงหน่อยเช้าวันนี้ที่ซาอุบ้างซาอุเนี่ยเราจะมักจะไม่ค่อยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องสิ่งก่อสร้างมักเท่าไหร่
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดูไบ
อ่า
หรือว่าที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่านี่คือที่ซาอุครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่
โอ้มี อุ้ย
มหัศจรรย์
อุ้ยสวย
มากนะครับ
อุ้ยสวยเมื่อกี้ตุ๊ดมากเลยนะ
จะ
ม
แจ็คั
นมีลานจอด
อุ้ยสวยไหมนี่อุ้ยสวย
อุ้ยสวยจังเลยดูสิมีลานจอดด้วยอ่ะ
มี
คุณคิดว่ามันคือเดี๋ยวคุณคิดว่ามันคืออะไรก่อนธัญญา
โรงแรม
โรงแรม
ถูกนะโรงแรมระดับ
อ้าว
5 ดาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ครับผม
เฮ้ย
ใหญ่ที่สุดในโลกนะกำลังจะเปิดในอีก 2 ปีข้างหน้า
โห
นะฮะที่ซาอุที่โรงแรม อับราชคูไดนะครับ
ฮะ
อืม
มีค่าก่อสร้างอยู่ที่ 3,600 พันล้านเหรียญสหรัฐ
โอ้โ
โ
ไม่
ห
ห
ต้องคูณเป็นบาทนะฮะเพราะว่าเครื่องคิดเลขไม่พอ
ฮะ
โ
อื
นะฮะ
ห
ม
มีทั้งหมด 45 ชั้นเดี๋ยวให้กุ๊กกิ๊บอธิบายหน่อยดิ
อยู่ ในนครเมกกะนะคะโรงแรมนี้มีห้องพักทั้งหมดนะคะ 10,000 ห้องภัตตาคารอีก70 ล้าน
ครับ
70 ล้านแล้วก็ลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะคะอีก
โอ้โห
4 จุดเนี่ยเห็นไหมกลมๆนี่คือลานจอด
นี่แหละ
อลังการมาก
เฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มีรูปแบบนะคะเป็นสไตล์ป้อมปราการกว่า 12 แท่งสูงตระหง่ากลางทะเลทรายเลยจ้า แวดล้อมไปด้วยแหล่ง shopping mall ศูนย์อาหารแล้วก็จะมีการจำกัดพื้นที่บางจุดนะคะเช่นห้องบอลลูนยักษ์นะคะเป็นการสงวนไว้ให้สมาชิกของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียเท่านั้นเลย
โอ้โหนี่
อย่างนี้พวกเราก็เข้าไปไม่ได้
อ่ะไม่แน่
มันจะ มีห้องที่สงวนเอาไว้เฉยๆ
วันนี้เผื่อเศรษฐีบางคนเขาดูอยู่อยากให้พิธีกร4คนไปก็
พาเราไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กราบขอบคุณมากครับผม
ยังไงครับแจ็ค
ถ้าสมมติเศรษฐีคนไหนดูอยู่เนี่ยอยากให้เราไปที่โรงแรมนี้จองตั๋วให้เรา
นี่เศรษฐีคนไหนใจดีที่สุดรู้ไหม
คนไหนครับ
ใช่
คนไหน
คนที่นั่งอยู่ข้าง
อยู่ข้างๆนี่ไง
นี่ครับผม
ใจดีที่สุดแล้วคนเนี้ย
คือเท่าไหร่คือเท่าไหร่
เอ้ยคือเงินเท่าไหร่โอ้ยแขก
บอกมาคือเท่าไหร่บอกมา
ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
คือเท่าไหร่ว่ามา
คือเท่าไหร่
ไปหา
พอไหม
นี่ไง พาไปจีนเสร็จไปซาอุต่อแล้วไปไหนต่อดีรู้ไหมรัสเซีย
ซาอุต่อ เดี๋ยว นี
มีเรื่องรัสเซียเล่าอะไร
่
ครับ
พูดขนาดนี้เดี๋ยวมาอีกนะใน Facebook นะทั้งเรื่องเก่าบอสยังไม่ได้เคลียร์เลย
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผม
เอาจริงๆนะในใจเนี่ย
ว่า ครับ
อยากจะพาคุณผู้ชมไปทุกแห่งในโลกนี้
ฮะ
จริง
ความฝันคืออยากจะเอาจริงๆนะความฝันอยากจะจัดตื่นมาคุยในทุกๆเมือง
ค่ะ
เปลี่ยนเมืองไปเรื่อยๆและพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางไปกับเราอันนี้คือความฝันแต่ในความเป็นจริงนะ
ทำได้ไหม
คุณดูโฆษณาของเราก่อนนะครับ คุณนับโฆษณาที่เรามีในรายการดูก่อนนิดนึงนะ
เราปิด
เศรษฐกิจช่วงนี้นี่มันแย่จริงๆ
ไม่เดี๋ยวคนก็ดูเยอะ
นะคุณช่องดิจิตอลเนี่ยปิดไปวันละช่อง
เฮ้ยบางช่องนี่นะมีแบบว่าบางช่องผมไปรายการไปพักโฆษณาที่ไม่มีโฆษณากันครับมีด้วยนะบางช่องนะ
จริงปะเนี่ย
จริงหนักมากเลย
ยังไงยังไงนะยังไงนะ
ไอพิธีกรเขาปิดรายการเดี๋ยวต้องพักแป๊บนึงนะครับไปพักโฆษณาที่ไม่มีโฆษณา
จริงเห
เฮ้ย
เป็นแบบ
รอพูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นแนวแบบว่า
แล้วเข้า
ตลกไปเลยตลกไป
ตลก
โลโก้รายการแล้วเข้ารายการใหม่
เลย
ใช่เข้ามาแป๊บเดียวแล้วแบบผมไปฉี่ทันไหมโอ้โหมึงยังจะไปเหรอ
แล้ว
พูดไม่เพราะนะคะเป็นคำหยาบค่ะ
ไม่ คือผมไม่ออกมาเอาไปแล้ว
เมื่อกี้พี่ยาพูดว่าอะไรที่รัสเซีย
อ่ะจะพาไปรัสเซียนะคะเราไปจีนแล้วไปซาอุแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าที่รัสเซียมีอะไรต้อง
ทำไมคะ
อ่ะ
บอกว่าอันนี้ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
ครับผม
ทำไมอ่ะ
น่ากลัวมาก ผู้ชายลวนลามเด็กเสิร์ฟ
เอาแล้วเห
สาว
เอ้า
รอ
เสิร์ฟแล้วไปดูว่าสาวเสิร์ฟทำยังไง
เอาแจ็คเลยนี่
ก็มันอยู่ที่ร้านหรือเปล่าว่าร้านเป็นแบบไหน
ไหนทำยัง ไหนดูซิ
นี่อะลองดูนะ
ผู้หญิงเป็นสาวเสิร์ฟ
ผู้หญิงเป็นสาวเสิร์ฟ แล้วดูผู้ชายนะคะเอาเงินใส่เสื้อ
นี่มัน
อุ้ย
โอ้ย
ใส่เสื้อ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
เสร็จไม่พอจับตูด
โอ้
โอ้ยโอ้
นี่ไง
ยโอ้ย
โดนถาดฟาดโดน
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
นี่ไงเห็นไหม
โอ้
อ้าว
โอ
นั่น
ย
้
ล่วงเลยล่วงเลยต้องเจอแบบ
นี่ นี่
มือไวมากมือไวมาก
นี้แหละ ต้องเจอแบบ
แต่ผู้หญิงแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะผู้หญิง
ซัดแบบโอ้โห
ขอเพลงสักรอบได้ไหมครับเมื่อกี้ดู
แบบ
ผู้หญิงไวมากเลยทีเดียว
ไม่ชัดเจนเพราะตอนที่นั่งเห็นคนนั่งเคาน์เตอร์ด้วยเป็นผู้หญิงอ๋อเป็น
ผม
เป็น
ผู้ชาย
ยาวผู้ชายผมยาวใช่ไหม
ผู้ชายผมยาวผู้ชายผมยาว
อุ้ยแต่ผู้หญิงต้องแรงเยอะมากเลยนะผู้หญิงต้องแรงเยอะมากเลยอ่ะ
ฟาดล่วงเลยอ่ะ
เนี่ย
จับนมเอาเงินยัดใส่นม
สาวรัสเซีย ใช
ใช่
หน้าอก
่คงเมาอ่ะคิดว่าน่าจะดื่มนะคะแล้วก็เอา
เล็งแล้วอ่ะ
โอ
เงินใส่เสื้อ
เอ้ย้เอ้ยเอ้
ย
เสร็จแล้ว
ย
จับก้นอีกโอ
มาจับก้นนี่ไง
ก้นโอ้ย้ฟาดเลย
โดนฟาด
นี่
ฟาดอีกรอบฟาดอีกรอบนี่ไง
ฟาดอีกรอบนี่ล้มเลย
อุ้ยคือเขาดูเขาเป็นแบบดูเป็นคิวบูเก่งเหมือนกันนะผู้หญิงคน
นั่นไง
เออ
นี้นะ
นี่เป็นน้องจีจ้าปะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่แล้วสาวรัสเซียตัวใหญ่ด้วยนะคะ
เฮ้ย
เออ
แสดงว่ากำลังนี่นางเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยดูไว้นะคะผู้ชายที่ชอบลวนลามผู้หญิงเนี่ยขอให้เจอแบบนี้ทุกคนเลย
ใช่ แรงเยอะนะ
จริงไม่ให้เกียรติผู้
เออ
นะ
หญิงเลย
แล้วผู้หญิงเนี่ยก็ดูเอาไว้แล้วก็เป็นการป้องกันตัวดีนะต้องมีสติ
ใช่ค่ะ
รวดเร็ว
แต่ถามนิดหนึ่งสิว่าบางทีบางร้านที่เราเห็นเนี่ย
อืม
ผู้ที่มาใช้บริการก็จับผู้หญิงนะจับก้นจับ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วผู้หญิงบางคนก็เหมือนกับต้องยอมอ่ะ
อืม
แล้วแต่บางร้านครับแล้วแต่บางร้าน
ก็เลยถามว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะทำยังไง
ถ้าเป็นหนูเหรอหนูก็ซัดเลยเหมือนกันเพราะ
ไม่ยอม
เคยโดนไหม
หนูเป็น ไม่เคยเพราะว่ากิ๊บเป็นคนมือไวมากกิ๊บหน้ากิ๊บมันไม่ได้ดูว่าแบบเอ้ยเธอฉันขอจับหน่อยอะไรเงี้ยผู้ชายไม่ค่อยกล้ามาอยู่
เรามีแรงหรือเปล่าเราอะตัวเราเล็กไง
ลองไหมล่ะ
นี
เอ้
แต่
่
ยหรือว่าจับแล้วก็จับอีกสิอีกข้างหนึ่งไหมล่ะ
จำได้ตอน
อะไรนะอะไรนะ
แบบว่าจับอุ้ยบ้าเลยมาจับอีกข้างหนึ่งไหมล่ะอย่างเงี้ย
ให้จับอีกครั้ง ไม่แต่สมัยวัยรุ่นเคยโดนนะ
ผู้ชายมันก็จะกลัวมา
ยังไงเคยโดนคือ
เคยโดนเหมือนแบบ ตอนนั้นเปิดตัวหนังแล้วก็มีงานโชว์ตัวที่แบบคนเยอะมากตามต่างจังหวัดอ่ะใช่อยู่ดีก็มีมือมาฟึบจับก้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ ยังไงคะ
ด้วยความที่เป็นเด็กก็เลยแบบไปกระซิบบอกคนข้างๆว่าแบบโดนจับก้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหันไปบอกแต่หาตัวไม่เจอละเพราะคนเยอะมาก
เออ เออ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เอาเนี่ย
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด